มาครับวันนี้ก็จะกินเมี่ยงปลาทูปลาทูก็จะเป็นปลาทูแม่กลองนะครับหน้างอคอหัก นี่นะครับหน้างอคอหักแบบนี้เลย แบบนี้ ก็มี1 2 3 4 5 6 ตัว 7 ตัว ประมาณนั้นแหละอันนี้เราก็แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ นี่น้ำจิ้มถั่วตัดก็คือตำพริกกระเทียมแล้วก็มะนาวน้ำปลาน้ำตาลตามชอบนะครับแล้วก็ใส่ ถั่วตัดนะครับถั่วตัดที่ตำไว้แหลกๆไว้เลยนะครับแบบนี้นี่ ผักก็ตามชอบแล้วจะมีเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่นี่ก็คือลวกแล้วมาเริ่มเลยดีกว่านี่จะเป็นใบชะพลูนะครับห่อ นี่แล้วก็ทำแบบเมี่ยงละเมี่ยงนะนี่ครับเดี๋ยว กินอย่างนี้นี่ปึ๊บนี่ แล้วก็มีปลาทู แบบนี้เนี่ยน้ำจิ้มใส่เลย โอเค ไปครับ นี่เป็นผักกาดนะครับ ผักกาดก็ห่อได้ ผักเนี่ยผมก็จะไม่ห่อนะครับเพราะว่าผมก็จะกินตามหลังเลยเพราะว่าถ้าห่อไปก็ไม่พอแล้วก็ตำแหลกเลยนะครับว่าค่อนข้างเผ็ด นี่ ถั่วตัดนะครับ อร่อยมากแต่ว่าจริงๆแล้วผมชอบ ใบชะพูมากกว่านะครับก็มีความหอม เมนูนี้ก็กินกันแบบ ในครอบครัวนะครับก็สังสรรค์บันเทิงกันล้อมวงกันเนี่ยอร่อยเลยนะครับก็คือนั่นเนี่ยพี่น้องลูกหลานมากินกันล้อมวงโอ้สนุกสนุก เดี๋ยวมาเดี๋ยวทีมงานมา เอามาเร็วมา โอ้ทีมงานนะนี่ทีมงานไม่ใช่โธ่ทีมงานคนดิ นี่ทีมงาน โอเลี้ยง ก็เป็นหนึ่งในเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเพราะว่า กินปลาแล้วก็มีผัก แล้วก็มีเส้นหมี่จะเป็นเส้นหมี่ขนมจีนอะไรได้หมดนะครับแล้วแต่เลย ผักผมก็จะ ที่หลัง ทีมงานบางคนก็ไม่มานะครับนี่ครับแต่ทีมงานน้องหมานี่ มองตาแป๋วเลยโอ้โหอะไรเห่าแล้วเนี่ยบอกว่าหิวหิวหิวเดี๋ยวก่อน คนกินก่อน เส้น ผักตอนนี้ก็จะมีโหระพาผักแพ้วอันนี้ผักกาดหอม แล้วก็มีผักชีฝรั่ง แบบนี้ไม่ต้องห่อได้นะครับเพราะห่อไม่ไหว ไปครับ นี่นะครับทีมงานสมาชิกของเรานะครับก็ ลุมล้อมกันเพียบเลยนะครับ คนนี้อะไรเนี่ยกินข้าว ปลาทู นี่นะครับนี่นะสาวแป้งครับโอ้โหมันคำใหญ่จังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็พอโหดโหดโหดได้โหดได้
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ไปครับไปครับครับโอ้ ทีนี้ กินอะไรครับเฮ้ยอะไรเนี่ยมีหมูย่างด้วยเหรอ
เราไปดูละคร
ไปดูละครอ๋อไปดูละคร นี่ปูนะครับปู ไปครับไปครับ เอายังปูบอกยังมีฟันแล้วอ่ะเมื่อกี้บอกฟันหลุด โอ้โหปูคำใหญ่ครับโอ้โหคำใหญ่มาก